คือคนอเมริกันเขาประหยัด โดยธรรมชาติแต่ละคน เพราะฉะนั้นเขาไม่สนใจยี่ห้อ ถ้าต้องขับรถจีนแล้วราคาถูกเขาก็เอา ผมคิดว่าเอาจริงรัฐบาลวอชิงตันเขาทราบ และเมื่อเขาทราบเนี่ยเขาเลยไม่เล่นด้วยกับ BYD เขาขึ้นภาษีเลย เพราะว่าเขารู้ BYD ตีตลาดได้หมด ผมมองว่าการแข่งขันในเชิง mercantilism nationalism แบบเนี้ยมันก็พอมีเหตุมีผลนะ เพราะว่าถ้าถึงเวลาปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยจีนก็ชนะฮะ ไม่รู้ว่ามันแฟร์หรือเปล่า แต่ว่ามันก็เข้าใจได้ จริง ๆ แล้วถ้าเกิดรัฐบาลถอยห่างไปเลย แล้วปล่อยให้มันแข่งขันกันเองดีที่สุด ทั้งจีนและสหรัฐเนี่ยแหละต้องถอยห่าง ไม่ต้องอุดหนุน ไม่ต้อง subsidize ไม่ต้องเพิ่มแรงจูงใจ แล้วไปลดภาษีสันดาปด้วย ก็ไม่ต้องมายุ่งตั้งแต่แรกในรถยนต์ทุก ๆ ประเภทก็จบ คือไปมาในอเมริกาเนี่ยรถยนต์เนี่ย ที่ถือว่าแพงก็คือประมาณ 900,000 บาท รถยนต์ซึ่งถือว่าถูกก็คือประมาณ 200,000 บาท ที่ในไทยราคาประมาณ 600,000 บาท แล้วตกลงแล้วประเทศไหนมีภาษีนำเข้ารถยนต์สูง Here ไอ้กรณีที่สหรัฐอเมริกาเก็บภาษีนำเข้ายานยนต์ EV ของจีนเนี่ยมันมีรายละเอียดซึ่งน่าลงเข้าไปอ่านดูในไทยพับลิก้าซึ่งเขาได้อ้างอิง ข้อมูลมาจากรายงานของ New York Times เรื่องรัฐบาลไบเดนเก็บภาษีรถยนต์ EV จีน วิเคราะห์ว่าการเพิ่มอัตราสินค้าจากจีน รัฐบาลสหรัฐหวังผลจากการลงทุนของรัฐบาลกลางสหรัฐ ในเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีสีเขียวด้วย ต้องการที่จะสร้างงานแก่ชนชั้นกลางรวมทั้งเป้าหมายในการเลือกตั้งระดับมลรัฐด้วยหาเสียงโดยที่โชว์ให้เห็นว่ากล้าลงมือกับจีน อันนี้คือ New York Times เขาวิเคราะห์นะฮะ มันไม่ใช่เป็นมุมวิเคราะห์ในแง่บวกเกี่ยวกับรัฐบาลในกรุงวอชิงตันนะฮะ เป็นมุมวิเคราะห์ในแง่ลบว่า เขาขึ้นภาษีนำเข้ายานยนต์จากจีน คือเจตนารมณ์คือต้องการสร้างงานให้กับ ผู้ประกอบรถยนต์ในสหรัฐ ซึ่งเป็นเจตนารมณ์ซึ่งไม่ได้บรรลุเป้าหมาย คือเขา New York Times เนี่ยเขียนวิจารณ์ว่านโยบายนี้นะฮะ รัฐมนตรีการคลังสหรัฐเขาบอกว่ารัฐบาลไบเดนไม่ยอมให้การส่งออกสินค้าราคาถูกของจีนเป็นอันตรายต่อคนงานสหรัฐ สหรัฐจะไม่ปล่อยให้การนำเข้าสินค้าจากจีนที่ไม่ได้มีราคาถูกตามกลไกธรรมชาติมากระทบต่อชุมชนในสหรัฐเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมา ก็คือข้ออ้างก็คือว่าจีนเนี่ยสนับสนุนจนมีสภาวะการ over capacity ผลิตรถยนต์ได้เยอะๆในราคาซึ่งถูก แล้วก็เทเข้ามาในตลาดในสหรัฐ ขายในราคาซึ่งต่ำทำให้รถซึ่งผลิตในสหรัฐนั้นขายไม่ได้ คือจริงๆแล้วเนี่ยรถยนต์ในสหรัฐเนี่ยมันไม่ต้องผลิตกันก็ได้ฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วประเทศอื่นซึ่งยากจนกว่าเนี่ยเขาผลิตรถยนต์ฮะ แล้วรัฐบาลไบเดนก็ทราบดีเรื่องนี้ ผมคิดว่าการที่รัฐบาลไบเดนขึ้นภาษี สำหรับสินค้าจากจีนเนี่ยมันเป็นธรรมนะฮะไม่ใช่ไม่เป็นธรรม เพราะว่าจีนเนี่ยนะฮะเก็บภาษีสินค้าจากสหรัฐเนี่ย อัตราสูงๆทั้งนั้น โดยที่ไม่ได้มีข้ออ้างอะไรเลยเพียงเพราะว่าตนเองต้องการ import substitution led growth economy เพราะฉะนั้นอเมริกามีสิทธิ์ขึ้นภาษีให้เท่ากับที่จีนเก็บภาษีสหรัฐ โดยที่ไม่ต้องอ้างเรื่องการสร้างงานหรืออะไรก็ได้ นะฮะผมมองในมุมแฟร์นะเพราะว่าจีนทำกับสหรัฐ เช่นเดียวกันกับที่เมืองไทยทำกับประเทศอื่นอ่ะประเทศไทยขึ้นภาษีบานสำหรับยุโรปและอเมริกาถ้าส่งสินค้าเข้ามาขายในไทย ยกเว้นซะว่ามีข้อตกลงแบบทวิภาคีนะฮะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเคยใช้มาตรการภาษีนำเข้าสำหรับสินค้าจากจีนแบบครอบคลุมในวงกว้างเพื่อสร้างแรงกดดันต่อจีน มองเห็นว่าการส่งออกของจีนยังอาศัยตลาดสหรัฐทรัมป์ใช้มาตรการเก็บภาษีนำเข้ามาต่อรองให้สหรัฐได้ประโยชน์จากการค้าและดึงอุตสาหกรรมกลับผลิตกลับมาคืนมายังสหรัฐก็ทรัมป์ก็กดดันอย่างเช่นทิมคุกของ Apple ให้กลับมาเปิดโรงงานที่สหรัฐซึ่งก็มีผลนะฮะมีผลเอาเป็นว่าผมคิดว่าทั้งไบเดนและทรัมป์เนี่ยหาเสียงด้วยนโยบายหาเรื่องจีน ซึ่งก็พอเข้าใจได้ เพราะว่า ถ้าเศรษฐกิจสหรัฐฝืดเคืองเนี่ยคุณจะให้คนโทษ ผู้ประกอบการพลเมืองศักยภาพในการดำรงชีพของแต่ละคนปัจเจกบุคคลก็ไม่ได้ เพราะว่าทุกคนเห็นแก่ตัวมากเกินไปที่จะโทษตัวเอง ก็เลยต้องโทษจีนอะไรเงี้ย ก็เช่นเดียวกันเวลาประกอบธุรกิจในประเทศไทยถ้าเกิดเศรษฐกิจมันฝืดเคืองก็ต้องโทษรัฐบาล ทั้งที่มันอาจจะเป็นปัญหาของแต่ละบุคคล ซึ่งไม่ขวนขวายมากพอก็ได้ ก็เหมือนกันนะผมจัดรายการใน YouTube สมมุติยอดวิวมันไม่ถึงล้าน สร้างรายได้ไม่ได้ผมอาจจะโทษ YouTube ก็ได้ผมคงไม่โทษตัวเอง นะครับ อย่างไรก็ดีบนเว็บไซต์ Vox นะฮะเป็นสื่อฝ่ายซ้ายในสหรัฐ เขาบอกว่าไบเดนขัดขวางรถยนต์ EV ที่ราคาถูกที่สุดและได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกก็คือขัดขวางการขายของ BYD รุ่น Seagull ที่มีขนาดเท่ากับ Mini Cooper เป็นรถ EV ชาร์จแบตเตอรี่ที่เร็วที่สุดชาร์จจาก 30-80% ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเองอย่างกับชาร์จมือถือแถมชาร์จเสร็จเนี่ยนะฮะผ่านไปครึ่งชั่วโมงใช้ระยะเวลาในการวิ่งเนี่ยวิ่งได้ไกลถึงประมาณ400กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้งแม้ไม่ใช่รถยนต์ระดับหรูหราแต่นักข่าวสายรถยนต์ในสหรัฐส่วนใหญ่มักจะกล่าวว่าถ้ามองหารถที่เอาไว้ใช้ในการขับในเมืองเนี่ยหาที่ราคาถูกแล้วก็มีประสิทธิภาพเท่ากับ BYD Seagull เนี่ยคงยาก BYD มันแรงมากมันมาแรงมากจน คือถ้าเป็นอย่างไทยเนี่ยเราไปบล็อกไม่ได้เราก็ต้องเพราะว่าเรามีข้อตกลงอาเซียน plus China ไปแล้ว เราก็ต้องเชิญชวนให้ BYD มาลงทุนในไทย หรือไม่ก็คู่แข่ง BYD แต่อเมริกาเขาใช้วิธีการขึ้นภาษี BYD เลย เพื่อเพิ่มแรงโน้มน้าวให้ BYD เข้าไปลงทุนในสหรัฐหรือไม่ก็คือเพื่อเอื้อ ให้กับผู้ประกอบการ EV ซึ่งผลิตรถยนต์ในสหรัฐ ในจีนเนี่ย EV รุ่น Seagull เนี่ยนะของไทยที่ดังก็น่าจะเป็น BYD Dolphin มั้งหรือ Seal คือผมไม่เข้าใจฮะไอ้รถยนต์ที่มันตั้งชื่อตามสัตว์เนี่ยนะฮะ สัตว์ผมก็ไม่ชอบ รถยนต์ยี่ห้อชื่อเป็นสัตว์ผมยิ่งรำคาญ EV รุ่น Seagull มีราคา 1,700 ดอลลาร์ นี่มันถูกเท่านาฬิกาแพงๆเรือนหนึ่งนะ1 ใน 3 ของราคารถ EV ที่ถูกที่สุดที่ขายในสหรัฐ EV ในสหรัฐเนี่ยกลายเป็นราคาหรูไปเลยนะฮะ 32,100 ดอลลาร์ ก็คือเท่ากับ Richard Mille ไม่ถึง 1 เรือน คือไปมาในอเมริกาเนี่ยรถยนต์เนี่ย ที่ถือว่าแพงก็คือประมาณ 900,000 บาท รถยนต์ซึ่งถือว่าถูกก็คือประมาณ 200,000 บาท ที่ในไทยราคาประมาณ 600,000 บาท แล้วตกลงแล้วประเทศไหน มีภาษีนำเข้ารถยนต์สูง Here ของเราหนักกว่าจีนอีกฮะ BYD ยังมีผลิตรถยนต์ EV ออกมาหลายรุ่นเช่น Seal Dolphins และ Sea Lion ส่วน EV ระดับท็อปของ BYD คือ Han EV ในจีนขายคันละ 33,000 ดอลลาร์ คือคนอเมริกันเขาประหยัด โดยธรรมชาติแต่ละคน เพราะฉะนั้นเขาไม่สนใจยี่ห้อ ถ้าต้องขับรถจีนแล้วราคาถูกเขาก็เอา ผมคิดว่าเอาจริงรัฐบาลวอชิงตันเขาทราบ และเมื่อเขาทราบเนี่ยเขาเลยไม่เล่นด้วยกับ BYD เขาขึ้นภาษีเลย เพราะว่าเขารู้ BYD ตีตลาดได้หมด ซึ่งเขาก็วิเคราะห์ถูก ผมมองว่าการแข่งขันในเชิง mercantilism nationalism แบบเนี้ย มันก็พอมีเหตุมีผลนะ เพราะว่าถ้าถึงเวลาปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยจีนก็ชนะฮะ เพราะฉะนั้นอเมริกาเขาก็ต้องสกัด ผมคิดว่ามันเป็นการต่อสู้ซึ่ง ไม่รู้ว่ามันแฟร์หรือเปล่า แต่ว่ามันก็เข้าใจได้ รัฐบาลไบเดนเก็บภาษีรถ EV จากจีนเพิ่มเป็น 100%หมายความว่าผู้นำเข้าของสหรัฐจะต้องจ่ายเพิ่มอีก 1 เท่า รัฐบาลทรัมป์เก็บภาษีรถยนต์ผลิตในจีน 25%นอกเหนือจากอัตราปกติ 2.5% สำหรับรถนำเข้านะฮะ ตอนนี้รัฐบาลไบเดนให้การสนับสนุนทางการเงินของคนอเมริกันนะครับ 7,500 ดอลลาร์ เมื่อซื้อรถ EV ที่มีถิ่นกำเนิดจากอเมริกาเหนือ จริงเขาก็ใช้วิธีอุดหนุน จริง ๆ แล้วถ้าเกิดรัฐบาลถอยห่างไปเลย แล้วปล่อยให้มันแข่งขันกันเองดีที่สุด ทั้งจีนและสหรัฐเนี่ยแหละต้องถอยห่าง ไม่ต้องอุดหนุน ไม่ต้อง subsidize ไม่ต้องเพิ่มแรงจูงใจ แล้วไปลดภาษีสันดาปด้วย ก็ไม่ต้องมายุ่งตั้งแต่แรกในรถยนต์ทุก ๆ ประเภทก็จบ นโยบายรัฐบาลสหรัฐที่ต่อต้านรถยนต์ EV ของจีน หมายความว่าสหรัฐได้ก้าวข้ามรถยนต์ EV ราคาถูกที่ผลิตโดย BYD และผู้ผลิตรายอื่นของจีน เจ้าหน้าที่อาวุโสของสถาบัน Center for Strategic and International Studies หรือ CSIS กล่าวว่าณเวลานี้หากเราเป็นผู้บริโภค จุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็คือจีน เพราะจะมีทางเลือกที่ซื้อที่ดีที่สุด Vox รายงานด้วยนะครับว่ารถยนต์สันดาปที่ใช้น้ำมันผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 แม้ในช่วงแรกในการผลิตรถยนต์จะให้เกิดก๊าซคาร์บอนแบบเข้มข้นมากกว่า แต่ประสิทธิภาพในการปล่อยก๊าซคาร์บอนที่น้อยกว่าต่อกิโลเมตร ช่วยชดเชยจุดอ่อนในช่วงการผลิตรถ EV ที่เกิดคาร์บอนเข้มข้นกว่ารถยนต์ใช้น้ำมัน รายงานการศึกษาระบุว่าเมื่อ EV วิ่งได้เฉลี่ยระยะทาง 27,000 ถึง 34,000 กิโลเมตร จะเกิดจุดคุ้มทุน ดังกล่าวคนอเมริกันขับรถเฉลี่ยปีหนึ่งระยะทาง 21,600 กิโลเมตร ขับเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นจุดคุ้มทุนของคาร์บอนของรถ EV ในสหรัฐก็คือ 1-2 ปีนักวิเคราะห์ของ CSA ให้ความเห็นว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้ผลิต EV ในจีนประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะพวกเขาคิดเรื่องการลดต้นทุนมายาวนานในแบบนอกกรอบ และคิดใหม่ทำใหม่ ผู้ผลิตจีนใช้แนวทางที่แตกต่างจากเทสลา พวกเขาไม่ได้เริ่มต้นจากการผลิตรถยนต์ EV ระดับหรูหรา แต่เป็นรถยนต์ราคาถูกมากกว่า สำหรับบริษัทรถแท็กซี่ในจีน แล้วจากนั้นค่อยๆ ปรับปรุงคุณภาพของรถยนต์ต้นแบบเดิม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือผู้ผลิตรถ EV ของจีนสามารถผลิตรถยนต์ที่มีราคาไม่แพงได้อย่างดี ในขณะที่ในปี 2023 บริษัทรถยนต์ Ford นั้นขาดทุน 28,000 ดอลลาร์เมื่อขายรถยนต์ EV ในทุกๆ 1 คัน เพราะฉะนั้นบริษัท General Motors หรือ Ford จะผลิต EV ในราคาที่คนซื้อได้ต้องอาศัยแบตเตอรี่จากจีน นโยบายต่อต้านจีนของไบเดนเป็นเรื่องทางการเมือง Vox นะฮะสื่อฝ่ายซ้ายในสหรัฐกล่าว Vox นี่แนวเสรีนิยมสุดๆอ่ะ ก็คือไม่ใช่สุดๆ เป็นเสรีนิยมในแบบที่เชื่อใน free trade เพราะฉะนั้นเขาจะ classical เสรีนิยมเชื่อใน free trade แล้วก็มองว่ารัฐบาลสหรัฐไม่ควรที่จะแทรกแซงในลักษณะนี้ เพราะว่ามันไป เอื้อให้ธุรกิจใหญ่สหรัฐอะไรเงี้ยมันควรจะฟรีและแฟร์ต่อผู้บริโภค ให้สามารถเลือกได้ตาม option ตามปกติในตลาด โดยปราศจากการแทรกแซงของรัฐ แต่ว่า Vox ก็รายงานว่าในมิชิแกนมีคนทำงานในโรงงานรถยนต์ 166,000 คน เป็นรัฐที่มีคะแนนสูสีระหว่างไบเดนกับทรัมป์ หากปล่อยให้ EV บุกเข้ามาในตลาดสหรัฐ ผลกระทบทางการเมืองต่อไบเดนจะรุนแรงมาก รัฐบาลไบเดนเป็นตัวแทนแนวคิดกีดกันทางการค้า ที่เป็นกลุ่มอิทธิพลสายหนึ่งในพรรคเดโมแครต กลุ่มนี้มีบทบาทน้อยลงในสมัยโอบามา แต่ว่าตอนนี้กลับมามีบทบาท แต่จริงๆแล้วเนี่ย Vox ก็รายงานได้ว่าไอแนวคิดกีดกัน EV ของจีนเนี่ยเพื่อปกป้องชนชั้นกลางเนี่ยมันผิดวิธี เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องซึ่งไม่ถูกต้องคนอเมริกันไม่ถึง 1% ทำงานเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมรถยนต์ แต่ครอบครัวอเมริกันมีรถยนต์ถึง 90% เพราะฉะนั้น ไบเดนออกนโยบายที่เอื้อต่อคนอเมริกันแค่ 1% ที่ อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมรถยนต์ EV ของสหรัฐ ส่วนที่เหลือคนอเมริกัน 90% เนี่ยเขารอซื้อรถยนต์ EV จีนถูกๆอยู่ แต่ปรากฏว่าเขาจะไม่มี option นั้น ไอ้สิ่งที่น่าสนใจคือในอเมริกาเนี่ยมันมีภาพลวงตาว่ารถ EV แพง จนผมเองเนี่ยผมก็เริ่มเชื่อว่ารถ EV มันแพง ทั้งที่จริงๆแล้วรถ EV เนี่ยรวมทั้งไอ้รถธรรมดาสันดาปเนี่ยทั้งคู่เนี่ยมันไม่แพง ทั้ง EV และสันดาปเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยมันถูกทำให้แพง เพราะว่ารัฐเนี่ยมาเก็บภาษี แล้วตอนนี้ปรากฏว่าพอรัฐ มีนโยบายเอื้อ แล้วก็ไม่ยุ่งเรื่องภาษี ปล่อยให้ EV เนี่ยขายได้โดยที่ไม่เก็บภาษีเยอะ EV มันก็ถูกลงตามกลไกตลาด ปรากฏว่าพอ EV ถูกลง แล้วคนจะซื้อ EV เยอะแยะ รัฐบาลสหรัฐต้องขึ้นภาษี EV เฉพาะ EV ของจีน เพื่อให้ EV อเมริกันขายได้ แล้วรับรอง EV อเมริกันมันก็ยังขายไม่ได้ เพราะว่าบริษัทอเมริกันบริษัทรถยนต์ค่ายอเมริกันเนี่ยมันผลิต EV ต้นทุนต่ำๆยังไม่เป็น อัตราว่างงานในสหรัฐอยู่ที่ 3.7% ถือว่าต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐไม่ได้อยู่ในสภาพที่ต้องการให้มีการสร้างงานขึ้นใหม่แต่อยู่ในสภาพที่ต้องการการเปลี่ยนผ่านออกจากพลังงานฟอสซิล บทความนี้นะฮะดีมากเลยไทยพับลิก้าเขียนอ้างอิงนิวยอร์กไทมส์แล้วก็ Vox เขียนได้มีความเข้าใจมากกว่าผมอีกมันทำให้ผมค่อนข้างตาสว่างเกี่ยวกับ EV ผมสังเกตดูว่า มันหนีไม่พ้นที่อุตสาหกรรม EV เนี่ยก็เป็นเหยื่อของนโยบายซึ่งจะเอื้อกับประเทศใดประเทศหนึ่งโดยที่จะมีการ pick and choose ผู้ชนะและก็ผู้แพ้ ผมคิดว่าฝ่ายล็อบบี้ซึ่งเป็นตัวแทนของ สหภาพแรงงานรถยนต์ในสหรัฐเนี่ยที่เขามีอิทธิพลอย่างมากต่อประธานาธิบดีพรรคเดโมแครตเนี่ย เขาล็อบบี้ให้ยังไงยังไงอ่ะไม่ไปยอมค่ายจีน คือถ้าจีนจะผลิตแล้วส่งออกถูกๆเนี่ย หันตัดราคารถยนต์ที่ผลิตโดยโรงงาน ผู้ประกอบการในสหรัฐตัดราคา EV ไปประมาณมันถูกกับประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ มันถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะฮะ เอาง่ายๆคือ อย่างตอนนี้คุณซื้อ iPhone 50,000 คุณต้องรวย คุณต้องรวยถ้าคุณซื้อ iPhone หรือไม่คุณต้องมีคนรวยซื้อให้มันมีอยู่แค่2อย่าง เสร็จแล้ว แต่ถ้าผมซื้อ Samsung เนี่ยรุ่นท็อปเนี่ยผมคุมได้ 30,000 เหมือนกันในอเมริกา 30,000 ดอลลาร์ได้ EV อเมริกันหรือ EV ยุโรป 10,000 ดอลลาร์ได้ EV จีนใครจะไม่ซื้อของจีนวะ เขาก็ต้องตัดคู่แข่งด้วยการขึ้นภาษี 100% สุดยอดสุดยอดคืออะไรรู้ไหมฮะ ขึ้นภาษี EV จีน 100% เนี่ย double ราคาเนี่ย มันยังถูกกว่า EV Premium ของอเมริกาและยุโรปอีก ก็มันถูกขนาดนั้น